งานนิทรรศการที่รัฐบาลจัดขึ้นที่เซ็นทรัลลาดพร้าวจะขยายเวลาใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อวานนี้คุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลบอกแล้วนะครับว่าจะขยายไปอีก1วันจากเดิมจะสิ้นสุดวันที่2กันยายนนะครับก็เพิ่มไปอีก1วันก็คือสิ้นสุด3กันยายนนะครับเพราะว่าได้รับการตอบรับอย่างดีแล้วในวันที่3เนี่ยก็จะเป็นวันที่ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดจากทั่วประเทศมาดูงานกันด้วยนะครับ
นี่แหละฮะเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเอาเทปที่ไปเปิดงานเมื่อวันศุกร์ไปออกอากาศรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชน
ใช่
แต่ตัวท่านนายกแอบไปอยู่ที่งานนี้ด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มีเวทีที่ดร.อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยา หนึ่งในคณะกรรมการ บริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.ขึ้นเวที นำเสนอข้อมูล ประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับการรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ คงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว อธิบายง่ายๆก็คือไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะโลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน ดร.อานนท์บอกเนี่ยนะฮะว่าเอาที่ชัดๆเนี่ยนะครับ การละลายของน้ำแข็งในขั้วโลกใต้และตามเทือกเขาต่างๆเนี่ยทำให้น้ำทะเลเพิ่มขึ้น 2-3 เซนติเมตร ซึ่งจะเห็นชัดในอีก 30-40 ปีข้างหน้า ขณะเดียวกันน้ำทะเลสูงขึ้น 3-4 เซน แต่ ชายฝั่งของประเทศไทยชายฝั่งทะเลเนี่ยนะฮะหรือโดยทั่วไปเนี่ยทรุดลงไปประมาณ3 เซนต่อปี ก็แปลว่าด้านหนึ่งน้ำสูงเพราะน้ำแข็งละลายอีกด้านหนึ่งแผ่นดินทรุด ไปฟังบางช่วงบางตอนดูฮะ
ค่าเฉลี่ยของการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลเนื่องมาจากสาเหตุของการละลายของน้ำแข็งบวกกับน้ำทะเลที่อุ่นขึ้นและขยายตัวเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2-3 มิลลิเมตรต่อปีนะครับแต่ว่า อันนี้ก็คงต้องใช้เวลาอาจจะสัก 30-40 ปีเป็นอย่างน้อยถึงจะเห็นผลเป็นรูปธรรมในพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลก แต่ที่สำคัญคือพื้นที่ชายฝั่งของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่งๆพื้นที่ชายฝั่งของประเทศไทยจากการใช้ดาวเทียมเรดาร์นะครับและเทคนิคทางด้านการวิเคราะห์ภาพร่วมกันเนี่ยนะครับของจิสด้าเนี่ยเราพบว่าหลายๆพื้นที่นี่มีการทรุดตัวด้วย ปีหนึ่งถึงบางที่ถึง30 เซนติเมตร30 มิลลิเมตรนะครับหรือว่า3 เซนต่อปีเพราะฉะนั้นพื้นดินที่มันทรุดเนี่ยถึงแม้ว่าระดับน้ำทะเลมันอาจจะไม่เพิ่มด้วยซ้ำแต่ว่าก็ทำให้น้ำทะเลมันลุกเข้ามาลึกมากขึ้นได้ในหลายๆพื้นที่ตัวอย่างอย่างเช่นแถวสมุทรปราการแถวบางขุนเทียนนะครับและที่อื่นๆอีกหลายที่ในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นภาวะคุกคามที่สำคัญซึ่งอาจจะทำให้เราก้าวไปสู่เรื่องของน้ำท่วมและการระบายน้ำที่ยากลำบากมากขึ้นอย่างมากในระยะเวลาที่ไม่ไกลเท่าที่คิดอย่างที่หลายคนอาจจะคาดนะครับในอีกประมาณสัก 20 ปีซึ่งในช่วงชีวิตของพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นปัญหาเนี่ยรุนแรงมากขึ้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มคิดในเรื่องประเด็นของน้ำทะเลแล้วในวันนี้